สวัสดีครับ หลังจากที่เรานะครับสองคลิปที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ทำการสร้างไฟล์ วี ไอ ที่เป็นไฟล์โปรแกรมเครื่องคิดเลขนะครับ ที่เราทำเอาไว้แล้วเนี่ย แล้วหลังจากที่โอทำกันมาก็ถือว่าค่อนข้างที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันทำงานขั้นตอนซับซ้อนมากนะครับ แต่ในคลิปที่สามเนี่ยนะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ หลังจากที่เราสร้างโปรแกรมอะไรไฟล์อะไร วี ไอ ของเราอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าเราต้องการจะ execute ไฟล์ออกไปเนี่ย ก็คือการสร้างไฟล์เป็น exe ออกไปเนี่ย ใน LabVIEW นะครับ ก็จะทำได้โดยสี่เอ่อโดย ห้า ขั้นตอนนะครับ หนึ่ง นะครับ สร้างโปรเจกต์นะครับ create project ขึ้นมา สอง นะครับนำเข้าไฟล์ วี ไอ ที่เราเคยสร้างเอาไว้แล้ว หรือสร้างใหม่ก็ได้นะครับ ในตัวโปรเจกต์นะครับ เสร็จแล้ว สาม ก็ build นะครับ เลือกฟังก์ชัน build ว่าเราจะ build เป็นอะไรนะครับ ใน LabVIEW ก็มีการ build มีหลาย ๆ อย่างนะครับ แล้วก็ สี่ นะครับ การ config รายละเอียดในการ build ว่าจะต้องให้ออกมาในรูปแบบหน้าตาไหนอะไรเงี้ยนะครับ ขั้นตอนที่ ห้า ขั้นตอนสุดท้ายก็คือกด build นะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกก็คือ หนึ่ง เราจะต้องสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาก่อนใช่ไหมครับ ก็ใช้วิธีนี้นะครับ create project นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับอ่าให้เราเลือก blank นะครับ อันแรกเลยนะครับ blank blank project นะครับ แล้วก็ finish เลยนะครับอ่าพอเราได้แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เราทำการนะครับเซฟไฟล์ไว้ก่อนนะครับอ่าผมจะเซฟไว้ที่ save as ไว้ที่ในโฟลเดอร์อ่า อี พี สิบ ที่เราได้ทำเอาไว้นะครับ ของผมอยู่ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นอ่า new folder ในตัวนี้สอนไปว่าเป็นเอ่อ build นะครับ execute file นะครับ e x c u t e นะครับ execute นะครับอ่าแค่นี้ก็ได้นะครับ exe นะครับอ่าตกตัว e ไปตัวนะครับ execute exe c u t e enter นะครับ แล้วก็เข้าไปปุ๊บอ่าชื่อโปรเจกต์นะครับ ก็อาจจะเป็นอ่า calculator my my calculator ก็ได้ครับ my อ่า c a c อ่า c a l c u l a t o r นะครับ โอเคนะครับ กดโอเคไปเลยครับ อืม จากนั้นนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ขั้นตอนที่ สอง ก็คือสร้าง วี ไอ หรือนำเข้าไฟล์ วี ไอ ที่ที่เรามีอยู่แล้วก็คือไฟล์อะไรครับของของเราไฟล์ calculator ที่เราได้ทำสร้างไว้แล้วก็ไปเอามาครับ โดยการคลิกขวานะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า import นะครับ อ๋อไม่ใช่ที่ add นะครับ add file นะครับ ใช้คำนี้นะครับ add file นะครับ อ่าปึ้ง เสร็จแล้วก็ไปที่ อี พี สิบ นะครับ ให้เราเลือกนะครับเนี่ยครับ calculator ขีดหนึ่งนะครับ ที่เราทำไว้นะครับ อ่า add file เสร็จแล้วนะครับ อ่า มีอะไรอีกครับ ก็คราวนี้ก็ไปเลือกฟังก์ชันนะครับ เลือกฟังก์ชัน ขั้นตอนที่สามนะครับ เราก็จะมา build special นะครับ ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องการกำหนดนะครับในการตั้งค่าต่างๆ ในการ build นะครับ ก็คลิกขวานะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วก็ new นะครับ เนี่ยครับ มันจะมีการส่งออกเป็นไฟล์หลาย ๆ ประเภทนะครับ แต่สิ่งที่เราจะต้องการคือนี่ครับ เราต้องการเป็น อ่าเป็น execute file หรือ application ที่เป็น exe นะครับ กดไปเลยครับ โอเคครับ เราก็จะได้หน้าต่างนี้มานะครับ ตัว อันแรกเลยครับ ที่เป็นเมเทปแท็บเมนูแรกเนี่ยจะเป็น information ก็คือตัวช่อง build specification name เนี่ยก็คือเป็นการตั้งชื่อของการ build ครั้งนี้เราจะตั้งชื่อเป็นอะไรนะครับอ่ะ เป็น my application ก็ได้นะครับ เป็นค่าค่าเดิมเขา แต่ ตัวนี้ครับ target file name เนี่ยเราจะตั้งชื่อเป็นอะไรตัวนี้นะครับ เวลาเราจะไปใช้เครื่องอื่นหรืออะไรเงี้ย ผมก็เอาเป็น calculator นะครับของเรานะครับ C A นะครับตัวนี้โอเคนะครับ ส่วน directory ที่เราจะเก็บเอาไว้นะครับ เราก็เลือกไปเลยนะครับ ใน อี พี สิบ นะครับผมอของผมนะครับใน อี พี สิบ ของท่านก็อาจจะเป็นอันอื่น เดี๋ยว ใช้โฟลเดอร์นี้นะครับ exclude นะครับ เข้ามา แล้วก็ new folder ใน exclude อีกทีครับ เป็น build ก็ได้นะครับ b u I L D อ่า current folder นะครับ ตัวนี้โอเค อ่า ตัวนี้นะครับ เราอาจจะพิมพ์ description อะไรก็ได้นะครับ ข้อความอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่ไม่ตอนนี้นะครับ ผมไม่ไม่ไม่รู้จะพิมพ์อะไรนะครับ ก็ผ่านไปก่อนนะครับ ไปดูที่ source file ครับ Source file นะครับ มันก็จะมีอะไรนะครับ เราก็ใส่ไปหมดนะครับ โปรเจกต์ก็จะมี calculator นะครับ ตัว main ใช่ไหมครับ ก็นี่ครับ ใส่ไป อ่า จริงๆนะครับ เรามี sub วี ไอ ด้วยนะครับ ก็คือ operation นะครับ ที่เรายังไม่ได้เอาใส่เข้ามานะครับ แต่โอเคครับ ตอนนี้ยังไม่เป็นไรครับ ยังเดี๋ยวผมจะลอง test ดูก่อนนะครับ ว่ามันสามารถที่จะรันได้หรือเปล่านะครับ อ่า หลังจากอ่า source file ผ่านไปแล้วนะครับ destination นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นนี่ครับ เป็นไฟล์ที่จะบอกว่าเวลาเรา <coughs> x x put x build ไปแล้วนะครับ มันจะเป็นชื่อไฟล์นี่ครับ calculator a ไปที่ folder build นะ อะไรนี้ครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีอะไรเดี๋ยวก่อนนะครับ source file setting นะครับ ตัวนี้ start วี ไอ นะครับ โอเคนะครับ เบื้องต้นก็ประมาณนี้ไปก่อนนะครับ ไอคอน ไอคอนเนี่ยนะครับ เราสามารถสร้างเป็นไอคอนของเราเองก็ได้นะครับ เอาเราเอาแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ ก็มันจะมีคำว่า my application ขึ้นมานะครับ ที่อ่าที่เราไม่ได้ตั้งชื่อตอนแรกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ อ่ะเราก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ build นะครับ หรือ run ก็ได้นะครับ แต่ต้อง build ก่อนนะครับ กด build นะครับ อ่า done นะครับปึ๊บ แล้วลองแล้วลองแล้วลองรันดูนะครับโอเคนะครับ โอ้โห ใหญ่เริ่มเทิมเลยนะครับ ลองทำงานดูก่อนนะครับ ว่าทำงานได้หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่ามันจะต้องเอา sub วี ไอ ที่เป็น operation มาใช้หรือเปล่า เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ อ่า เจ็ด บวก แปด เท่ากับ สิบห้า ได้นะครับ อันนี้ได้ โอเค คูณ สาม เท่ากับ สี่สิบห้า ใช้ได้นะครับ โอเค เคลียร์ครับ ส่วน exit กด exit ครับ กด exit อ่า ก็ออกจากโปรแกรมนะครับ อ๋อ พอออกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย อ่า มันกลับไปในหน้าของ อ่า วี ไอ นะครับ มันไม่ได้ ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ปิดก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปตั้งค่าใน ในตัวของ อ่า ตัว ตัว calculator อีกทีนะครับ อ่า ตัวไฟล์ วี ไอ ครับ open ครับ อ่า เราต้องการให้มันหน้าต่างเนี่ย ให้มัน อ่า ให้พอดีกับโปรแกรมหน่อยนะครับ อ่า เวลารันก็ ไอตัวนี้ผม calculator display นี่เดี๋ยวผมเอาชื่อมันซ่อนไปดีกว่านะครับ แล้วผมพิมพ์ข้อความดีกว่าว่าเป็น my calculator นะครับ M I C A นั้นขยายหน่อยครับ กันนี้นะครับ จริงๆนะครับการจัดหน้าตาโปรแกรมนะครับ มันยังมีเทคนิคอีกหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่การใช้รูปภาพเข้ามาช่วยนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่พูดถึงนะครับเราเอาประมาณนี้ไปก่อนนะครับ โอเคครับ พอรันมันโปรแกรมมันก็จะได้เท่านี้ แต่เนื่องจากเวลารันโปรแกรมแล้วเราจะต้องให้พวกนี้ซ่อนให้หมดเลยนะครับ ไม่ให้มันโชว์นะครับ อันนี้ save all ไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็ปิดไปเลยนะครับ เสร็จแล้วก็มาที่ตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะครับไปที่ My Application นะครับ แล้วก็ Property อีกทีนะครับ อ่าเราไปที่นะครับ Source File Setting ตัวนี้นะครับ นี่มันจะมี Customize วี ไอ Property นะครับ คลิกเข้าไปครับ พวกนี้นะครับ Windows has up title bar นะครับตัวนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันนะครับว่าเราจะเอาตัวไหนออกบ้างนะครับสำหรับอันแรกนะครับเป็น Windows has title bar นะครับ อันนี้เอาไว้นะครับ อันที่สอง show menu bar เอาออกนะครับ ติ๊กอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ต้องติ๊กตัวนี้ออกด้วยนะครับ อันที่สาม show vertical scroll bar ก็คือถ้าโปรแกรมเราใหญ่จริงๆนะครับ มันเกินหน้าจออย่างคอมพิวเตอร์จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะใส่เอาไว้ได้ แต่ตอนนี้โปรแกรมเราไม่ได้ใหญ่มากมายนะครับเอาออกไป Show horizontal scroll bar ไม่ต้องนะครับ เอาออกไปนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ในส่วนของ show toolbar อันนี้เวลา running นะครับ ไม่ต้องเราไม่ต้องเอาออกไป show about อ่า about about bottom ก็ไม่ต้องนะครับตัวนี้ อันนี้ show front panel when you front panel when you อันนี้ก็ไม่ต้องนะครับ เอาออก อันนี้ให้เป็น default นะครับ ใช่ไหมฮะ มันจะมี default floating button อันนี้เลือกเป็น default ไว้ครับ ส่วน Allow User Close Window ตัวนี้นะครับ ควรจะเอาไว้นะครับ มันจะเป็นปุ่มการปุ่มปิดโปรแกรมที่อยู่ตรงนี้นะครับ ในกรณีถ้าเรากดปุ่มอ่า stop แล้วมันไม่ออกเนี่ย เราอาจจะปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับอ่าตัวนี้นะครับ เวลาจะใช้นะครับ เราเวลาเรียกมาเนี่ย เราต้องการนะครับ ผมเอาเป็น center เลย เป็น center หน้าจอคอมพิวเตอร์เรานะครับอ่าแล้วเวลาพออ่า execute นะครับ พอ run เมื่อตอนเรา open ใช่ไหมครับ ก็ให้มัน run เลย อันนี้โอเคนะครับ ส่วนอันนี้ allow debug ไหมเราไม่ต้องเลยครับ เพราะโปรแกรมเราเราเราคิดว่าไม่ต้องมีการ debug โปรแกรมอะไรนะครับ เราเขียนมาขนาดนี้เรา test มาแล้วนะครับ โอเคนะครับอ่าลองดูใหม่นะครับอ่ากด build เลยก็ได้นะครับ ตัวนี้กด build ปึ้งแล้วก็ done นะครับ แล้วเราลอง run อีกทีนะครับ คลิกขวา run เห็นไหมครับ โปรแกรมเราก็จะได้มาตามที่ต้องการนะครับ ก็จะมีแค่ในส่วนของสิ่งที่อยู่ข้างบนนะครับ ส่วนตัวที่เป็นไอคอนของเราเนี่ยเราสามารถไปหามาใส่ได้นะครับ สมมติถ้าเรามีไอคอนของเรานะครับนี่ My Calculator นะฮะคุณก็สามารถมีเป็นโปรแกรมเมอร์ได้นะครับ เราลองทดสอบการใช้งานครับ เจ็ด คูณ สาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ดอ่าบวกอะไรอ่ะ บวก สิบห้า เท่ากับ สามสิบหกอ่าเป็นไงล่ะครับ โอเคครับ กด exit ครับ กดออก กดออกปุ๊บนี่มันกลับไปเข้าไปใน วี ไอ เลยนะครับ จริงๆแล้วผมว่าผมอาจจะเขียนตรงนี้ผิด แต่ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้ก็เอาเอาตามนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าถ้าเรากดรันใหม่เนี่ยครับมันก็จะรันโปรแกรมนะครับ วิธีออกก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ ครับเดี๋ยวยังไงนะครับ เราลองไปดูที่โฟลเดอร์ที่เราได้สร้างไฟล์เอาไว้นะครับที่ตัวนี้นะครับ ผม execute นะครับ แล้วก็ใน build นะครับตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะพบกับ calculator นะครับ ซึ่งเป็นตัวไฟล์ exe ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ สามารถที่จะรันขึ้นมาได้เลยนะครับนะครับ ลองดับเบิลคลิกดูนะครับ เห็นไหมครับ เราก็สามารถที่จะรันขึ้นมาได้นะครับทำงานได้ตามปกตินะครับ อ่าแล้วก็ปิดไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะ อธิบายนะครับ การที่จะรันไฟล์ exe นี้ได้นะครับ จะต้องอยู่ในระบบปฏิบัติการ Windows นะครับ และต้องมีการติดตั้ง LabVIEW Runtime นะครับ บนเครื่องที่จะนำไปใช้งานด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อจำกัดของ โปรแกรม LabVIEW นะครับ เพราะฉะนั้นแต่สำหรับเครื่องอย่างอย่างเครื่องผมเนี่ย ผมลงตัวโปรแกรม LabVIEW ไว้แล้วนะครับ ผมก็จะลงไว้หมดเลยตั้งแต่ LabVIEW Runtime LabVIEW Editor หลายๆอย่างนะครับ ก็จะลงไว้ในนั้นด้วยเลยนะครับ ก็เลยสามารถที่จะรันได้ แต่ถ้าตัวนี้เราจะเอาไปรันเครื่องอื่นนะครับ เราจะต้องเอา LabVIEW Runtime ไปด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ทั้งนี้เดี๋ยวไอ้ LabVIEW Runtime เราค่อยว่ากันอีกทีว่ามันจะต้องไปเอายังไงไปติดตั้งยังไงนะครับ โอเคครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ เพราะว่า โปรเจกต์ต่อไปนะครับ เราจะทำอะไรกันอีกนะครับ ก็ คอยติดตามรับชมกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณครับ